สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะพบกับ OverSeer ผมวันนี้มา Deck Profile Abigail นะครับผมเป็น Requiem นะวันนี้เล่น Requiem เดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมเปลี่ยน buddy แล้วกัน วันนี้ก็มี sleeve สวยงามนะครับผมดำทองกับ Abigail ไกโตะนะครับผมเพิ่งได้มา <laughs> ใช้เลยแล้วกัน แล้วผม buddy นะครับผมยังเป็นผมใช้เป็นตัวเดิมเนาะแซมเซเว่นย้อนแสงหน่อยปึ๊บก็คือเอ่อนำมังกรดำหรือกองทัพสายฟ้าจากช่อง drop เรารวมกันไม่เกินสองใบเอ้ยเอ่อรวมกันสองใบเข้าสู่ soul นะครับจ่ายสอง gauge แล้วก็เคาน์เตอร์นะครับ act เราสามารถถอด soul นะครับ แล้วก็ทำลาย monster ได้นะครับ เลือก monster นะครับผมก็คือถอด soul ทำลายมอนจัดไปครับ นี่คือ buddy ของเราในวันนี้ โอเค มา มาเริ่มที่ monster ก่อนเลย monster ครับผม วันนี้ย้อนแสงหน่อย เดี๋ยววันหลังแก้นะฮะ ก็คือเป็นไซส์ศูนย์นะครับ แล้วก็บอกว่านำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ soul นะครับผมจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ยกเลิกยกเลิกความสามารถของ monster แถวเดียวกันนะครับผม เอามายกเลิกเทคฝั่งตรงข้ามนะครับผม เก่งดี โอเคครับปึ๊บข้ามไปก่อน อะไรครับอาบิเกล อาบิเกลครับผมอาบิเกลบอกว่าใช้ความสามารถนี้ได้ในการโจมตี turn คู่แข่งนะครับผม แล้วก็เราสามารถนำการนี้จากช่อง drop นะครับไปเรียงไว้ใต้กอง แล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge ยกเลิกตีได้นะฮะถ้าเรามีเซตอยู่นะครับผม ก็เป็นใบอ๋อไม่ต้องมีเซตนะครับผมเราใช้ได้เลย ยกเลิกตีครับผมก็เหมือนจ่าย gauge ไว้แล้วก็รีไซเคิลกองกลับไปนะผมได้สองใบ เป็นการเพิ่ม deck เข้าไปนิดนึง โอเคครับ ต่อมาอาบิเกลอาบิเกลเลยจ้า บอกว่าลงมาชาร์จหนึ่งถ้ามีเซตชาร์จอีกหนึ่งนะผม หรือต้องมีมังกรดำนะครับที่เป็นเซตจะได้ชาร์จอีกหนึ่งชาร์จสองลืมพวกนี้ไปเลย อันนี้ครับผมบอกว่าถ้าเรามีเซตมังกรดำนะครับ เราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้นะฮะเป็นเคาน์เตอร์ แล้วก็จะลบ power ห้าพัน กับลบสามคีย์นะครับผมจนจบ turn บัสซึนายตีสองคีหก wave นายก็จะกลายเป็นศูนย์โดนยี่สิบ life โดนยี่สิบ life ไหม มันไม่รู้นะฮะ ไปลุ้นเอา แล้วก็อันนี้นะครับผมตัวไซส์ศูนย์ ใช้ได้ turn ละครั้งผมชื่อติดเทคนะฮะ แล้วก็เราทำลายมังกรดำใบอื่นบนสนามเราเพื่อ search ไม้ตายขึ้นมือนะครับผม แล้วก็สับกองการ์ดแค่นี้เอามา search หา Requiem แค่นั้น เราจะชนะด้วยกฎพิเศษนะครับผม เราจะไม่เล่นตรงๆนะครับผมสำหรับ deck นี้ อันนี้บอกว่า turn ละครั้งนะครับผมเป็นชื่อเทคลงมาทำลายมังกรดำเราได้ชาร์จจั่ว turn ละครั้งนะครับผมใส่สองใบ ลิฟโอเคต่อมาครับผม มานะจ๊ะ มาบอกว่าลงมาเปิดสามยิบหนึ่งติดเทคชื่อนะครับผมคือ turn ละครั้ง เปิดสามยิบหนึ่งอะไรก็ได้ไม่ต้องโชว์ให้เขาดูนะฮะ ไปฟรี ต่อไปครับผม อาร์ บี เค วน turn นะครับผม ยาวมาก แต่ไม่ได้ใช้เป็น buddy เขาบอกว่าจ่ายสอง gauge นะครับผมแล้วก็ การ์ดทุกใบบนสนามเราไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งและ ไม่ไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถของคู่แข่ง จากนั้น soul บนสนามเราทุกใบไม่ถูกถอดด้วยความสามารถนะครับผมเป็นใบที่ยืนบนกระดานน่าจะแกร่ง ที่สุดแล้วแล้วก็มี text หนึ่ง gauge over turn ก็คือในระหว่าง main phase ของเรานะครับผม เมื่อเริ่มต้น turn ถัดไปของคู่แข่งจบ turn นั้น ทันทีใน turn ถัดไปของเราการ์ดทุกใบเราไม่สามารถโจมตีได้ครับผมก็คือ attack phase ตีไม่ได้ ก็ ใบเพิ่ม turn นะครับผมเอามาเล่นกันเลยเพื่อน แล้วก็น้องแซม น้องแซมที่อธิบายไปต้นคลิปใส่สามใบ เรามีการ์ดใบนี้ การ์ดใบนี้ใบใหม่บอกว่าร่ายได้เมื่อมีมังกรดำบนสนามเลือกใช้เทคหนึ่งอย่างเทคแรก เลือกการ์ดบนสนามเราหนึ่งใบนำการ์ดบนบนสุดลงช่อง drop ถ้าเป็น monster มังกรดำ นำการ์ดนั้นเข้า soul ที่เราเลือกนะผมส่วนมากก็เข้า soul Requiem นะผมเป็นการเร่ง turn แล้วก็ มีอันหนึ่งคือเคาน์เตอร์ได้ heal สองนะฮะ กาชาใครชอบกาชาไหม ชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกาชา แล้วก็ใบเปลี่ยนมือนะฮะ โอบิทอรี่นะครับผมก็คือจาหนึ่ง gauge แล้วก็ความสามารถนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ แล้วก็เมื่อการนี้ถูกเซตถ้ามีมังกรดำในหลุมเราจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมแล้วเมื่อการนี้ถูกทำลายแล้วคู่ต่อสู้ทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วก็ Black Ritual ใบ ที่คู่บุญกับ Darkness นะครับผมยังไงก็ต้องมีนะครับใบนี้ คือทำลายมังกรดำนะครับหนึ่งใบแล้วก็ได้ชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็เราได้ heal หนึ่งแล้วก็จั่วสองนะครับผม ก็ฟรีอะเนาะ ใบฟาร์มของมังกรดำนะฮะ ชอบก็ใส่ แนะนำว่าให้ใส่สีครับ แล้วก็ใบนี้บอกว่าทำลาย monster หนึ่งใบได้ heal สองเป็นเคาน์เตอร์นะครับผมหลบ penetrate ได้ แล้วก็มังกรดำ ถ้าเรามีมังกรดำเซตอยู่นะฮะ เราได้ heal สองก็คือ heal สี่นะครับ ก็ คอสโมเขาตี penetrate สามคีเราล่าใบนี้เราได้ heal สี่แล้วเลือดเราเด้งมาอีกเท่าหนึ่งแล้วทำให้เราตายยากขึ้น ต่อไปดี เป็นเวสเซตอีกแล้วจ้า เวสเซตบอกว่า เอ่อ เมื่อเราเห็น monster มังกรดำที่มีการเข้า soul นะครับผม เราจะได้ชาร์จจั่วเทละครั้งนะฮะ แล้วเมื่อมังกรดำของเราถูกทำลาย เมื่อมังกรดำที่เป็นเซตนะครับผม โดนทำลายเห็นนะ ยิงคู่ต่อสู้สี่ life นะครับผม แล้วก็เราสามารถเซตการ์ดใบนี้ได้ใบเดียวนะ มันจะเบิ้ลไม่ได้ เบิ้ลนี่มันเก่งเกินไป โอเค ต่อไป บอกว่าร่าย ถ้าเรามีมังกรสุริยันหรือมังกรดำในคุณลักษณะนะ เราจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ ถ้าอีกฝ่ายมีหลุมแปดใบเราได้ชาร์จหนึ่ง gauge นะครับผม เปลี่ยนมือ ใบนี้ฮะ ใบฟอยล์ มันบอกว่าเราสามารถร่าย อ๋อใส่ได้รวมกันไม่เกินสี่ใบ ก็คือจ่ายหนึ่ง gauge ทำลายมังกรดำบนสนามเราหนึ่งใบ เพื่อได้รับพลังชีวิตสองหน่วยและจั่วหนึ่ง ใบนี้เป็นใบ เอ่อ promo ไม่ได้มีใบปกตินะผม promo จะเป็น art นี้นะผม แต่ก็มีเทคปัจจุบันออกมาเหมือนกันนะฮะ เทคเดียวกัน มีอีก art หนึ่งแต่ไม่ได้เอามา อันนี้กรงนกนะครับผม บอกว่าความสามารถถูกยกเลิกนะครับ แล้วก็แล้วก็เมื่อเห็น monster มังกรดำลงสนามเทละครั้งอีกฝ่ายโม่การ์ดหนึ่งใบ แล้วเมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายนะฮะ ขุดมังกรดำหนึ่งใบที่เป็น monster ขึ้นมือนะฮะ ต่อไปครับผม ดีแฮนะฮะ item คู่บุญของ เอ่อ Requiem ก็ว่าได้ เขาบอกว่าหนึ่ง gauge นะผม การ์ดนี้สามารถโจมตีได้แม้เรามี monster ในช่องกลางผมพลังโจมตี สี่พัน แล้วก็มังกรดำทุกใบบนสนามเราที่เซตอยู่ไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความสามารถของคู่แข่ง และไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ soul ของการ์ดไม่ถูกถอดนะฮะ ด้วยความสามารถ แล้วก็เมื่อ monster มังกรดำเราถูกทำลาย heal หนึ่งนะครับผม ถูกทำลายสำเร็จนะ ได้ heal หนึ่ง ดี อันนี้ถือว่าดี เล่น combo ถ้า heal ยื้อแกร่ง ต่อมาเป็นอาบิเกลครับผม จ่ายหนึ่ง gauge มังกรดำทุกใบที่เซตอยู่บนสนามเราไม่สามารถถูกทำลายหรือนำกลับขึ้นมือด้วยความสามารถของคู่แข่งได้ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามหรือถูกทำลายสำเร็จทำลาย monster บนสนามคู่แข่งหนึ่งใบ ดี ลงมายิง ตุ้มตุ้มแล้วก็อันนี้ครับผม สี่ใบ ใส่เหมือนขิงเลย คอนแกสปี สองพันยี่สิบ มีสี่ใบเลย ไม่ขิงเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ โอเคครับผมก็คือ เทค เทคย้อนแสงนิดนึง เขาบอกว่ารายการนี้ได้ เมื่อบนสนามเรามีมังกรดำเท่านั้น จากพลังชีวิต สาม หน่วย คาสคอร์ส แล้วก็เซต การ์ดนี้ การ์ดนี้อะไรนะ แว็บ การ์ดนี้อยู่บนสนาม แล้วก็ความเมื่อจบ turn ของคู่แข่ง นำการ์ดเข้า soul ถ้ามี สาม ใบหรือมากกว่านำการ์ดนี้ลงช่อง drop เราชนะเกม ทันที ก็ deck นี้ชนะด้วยกฎของ Impact นะครับผม ก็ ประมาณนี้ครับผมเลยเอ่อ deck Requiem มีน้องสนใจมาทำให้แล้วนะ อีอี โอเคครับผมก็คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็บอกไว้นะครับผม ถ้าชอบก็ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆทางบ้าน หรือ คิดว่าดีก็แชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังจัดนะผมได้ลองจัดเล่นดู ก็วันนี้ลาไปก่อน
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม